การดำเนินงานมาตรฐานสกรตำบล สกรตำบลบัวแดง สกรตำบลบัวแดงภายใต้การดำเนินงานของนางสาวสุดารัตน์จะพาผู้อำนวยการสกรอำเภอปทุมรัตต์และบุคลากรสกรตำบลประกอบด้วย 1. นางสาวพัชราพรเกษตรศิลป์ครูกศนตำบล 2. นายปิยพงษ์สงครินทร์ครูกศนตำบล มาตรฐานที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 1 อาคารสภาพเหมาะสมมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย และมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สกรตำบลบัวแดงมีอาคารสภาพเหมาะสมมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโดยยึดหลัก 5 ส มีพื้นที่เพียงพอเหมาะสม และสิ่งอำนวยความสะดวกเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 2 สื่ออุปกรณ์ครุภัณฑ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ สกรตำบลบัวแดงมีสื่อการสอนอุปกรณ์การเรียนรู้ เช่นแบบเรียนสื่อการเรียนรู้ต่างๆ โต๊ะ เก้าอี้ ที่สะดวกต่อการเรียนรู้ สื่อวารสารที่เพียงพอต่อผู้รับบริการ มีการบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรี มีอุปกรณ์สำนักงานเช่น คอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ เป็นต้น ตัวบ่งชี้ที่ 3 การบริหารงบประมาณ สกรตำบลบัวแดงมีแผนงานโครงการกิจกรรม เพื่อของงบประมาณจากต้นสังกัดและมีการรายงานผลในการใช้งบประมาณอย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ 4 บุคลากรปฏิบัติงานครอบคลุมตามภารกิจที่กำหนด สกรตำบลบัวแดงมีครูสกรตำบลอยู่ปฏิบัติงานประจำ มีความรับผิดชอบรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง มีคณะกรรมการสกรตำบล อาสาสมัครสกร อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ช่วยกันจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตำบล มีการพัฒนาตนเองอยู่อย่างต่อเนื่องและมีเครือข่ายร่วมจัดกิจกรรม และครูมีจำนวนผู้เรียนตามที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำหนด มีการวิเคราะห์ข้อมูลรายบุคคลของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียนเพื่อจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม และแจ้งให้ผู้เรียนได้ทราบผ่าน Facebook และ LINE และมีการจัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วนและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตัวบ่งชี้ที่ 5 การสร้างและการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ สกรตำบลบัวแดงมีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบออนไลน์ โดยผ่านแอปพลิเคชัน Google Form Google Classroom Facebook และแอปพลิเคชัน LINE มีการนำเทคโนโลยีมาประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับกิจกรรมของสกรตำบล มาตรฐานที่ 2 ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 1 เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารของชุมชน มีการสำรวจจัดเก็บข้อมูลแหล่งเรียนรู้ภายในตำบล มีการจัดเก็บข้อมูลฐานข้อมูลระดับตำบล มีการนำเสนอข้อมูลเผยแพร่ข่าวสารเช่น ทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่าย ผ่าน Facebook สกรตำบลบัวแดง ตัวบ่งชี้ที่ 2 เป็นศูนย์สร้างโอกาสการเรียนรู้ สกรตำบลบัวแดงมีการประสานงานการส่งเสริมการเรียนรู้ และมีการจัดการเรียนรู้ ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการจัดกิจกรรม ร่วมกับคณะกรรมการส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบัวแดงให้กับชุมชนในพื้นที่ตำบลบัวแดง ตัวบ่งชี้ที่ 3 เป็นศูนย์การเรียนชุมชน สกรตำบลบัวแดงจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุ และสกรตำบลบัวแดงจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องอย่างครอบคลุม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ 4 เป็นศูนย์ชุมชน สกรตำบลบัวแดงมีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมของชุมชน และร่วมกิจกรรมในชุมชนอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 ด้านการมีส่วนร่วม ตัวบ่งชี้ที่ 1 ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกศน.ตำบล ชุมชนมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์วางแผน และการดำเนินงานของสกรตำบล มีส่วนร่วมในการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมของสกรตำบล ตัวบ่งชี้ที่ 2 มีการเชื่อมโยงเครือข่ายการเรียนรู้ในตำบลและต่างตำบล สกรตำบลบัวแดงมีการสำรวจรวบรวมข้อมูลทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นและเครือข่าย ในพื้นที่ให้เป็นปัจจุบันและมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการนำนักศึกษาเข้าศึกษาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ในชุมชน ตัวชี้วัดที่ 3 ชุมชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการดำเนินงานกศน.ตำบล สกรตำบลบัวแดงมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อรายงานผลการดำเนินงานและประชุมชี้แจงเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาของสกรตำบลบัวแดง และมีการวางแผนการดำเนินงานของสกรตำบล ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม รวมถึงอาสาสมัครสกร อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆของสกรตำบล ตัวชี้วัดที่ 4 การมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย ครูสกรตำบลบัวแดงร่วมเป็นคณะทำงานคณะกรรมการในการจัดกิจกรรมการพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลบัวแดง และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของภาคีเครือข่าย มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของภาคีเครือข่าย มาตรฐานที่ 4 ด้านการติดตามผลประเมินผลและรายงานผล ตัวบ่งชี้ที่ 1 การติดตามและประเมินผล สกรตำบลบัวแดงมีการติดตามผล กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อเนื่องอัธยาศัย และกิจกรรมอื่นๆ ตามนโยบาย ที่ได้รับมอบหมาย มีเครื่องมือในการติดตามและประเมินผล มีการสอบถามความพึงพอใจและมีกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลที่หลากหลาย ตัวบ่งชี้ที่ 2 การสรุปผลและรายงานผล สกรตำบลบัวแดงมีการรายงานกิจกรรม และโครงการตามแผนปฏิบัติงาน และได้ทำการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี มีการรายงานผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice และมีการรายงานผลดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ลงในระบบ DMIS ให้เป็นปัจจุบัน ศกรตำบลบัวแดงได้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนด้อยโอกาส และผู้พลาดโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าถึงบริการของสกรตำบลบัวแดง ได้อย่างเต็มที่และมีคุณภาพ พร้อมส่งเสริมการดำเนินงาน ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้